อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้เราจะปฏิบัติการเชิงรุก ในหมู่บ้านไทยสามัคคีไปกับอสม และอสวรวมทีมกัน ไปปูพรมตรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย รอบหมู่บ้านไทยสามัคคี ซึ่งหมู่บ้านแม่กึ๊ดหลวงทั้ง 6 หมู่บ้านในวันนี้เขาจะปูพรมกันทุกหมู่บ้านนะครับสำหรับบ้านไทยสามัคคีในวันนี้ก็ปูพรมเหมือนกัน เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันนะอาตมาก็จะไปเหมือนกันนะครับ ไปกันเลย เรามาอยู่กับท่านผู้ใหญ่พิรมสารขัดนะครับ ผู้ใหญ่บ้านไทยสามัคคี ผู้ใหญ่ครับวันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างครับกิจกรรม
ครับวันนี้จะมีการหยอดทรายอเบดพร้อมกับตรวจลูกน้ำยุงลายในหมู่เก้าไทยสามัคคีครับร่วมกับอสม ทั้งหมดครับตอนนี้หลังคาเรือนมีอยู่553ครัวเรือนครับ
ครับวันนี้เราจะปูพรมนะครับไปกับท่านผู้ใหญ่แล้วก็อสมทั้งหมดหมู่บ้านไทยสามัคคีนะครับขณะนี้เรากำลังแบ่งทีมนะครับว่าใครจะไปสายไหนบ้าง แล้วเรามีมาตรการอย่างไรบ้างในการป้องกันยุงลายไม่ให้แพร่ระบาดในชุมชน
อ๋อ นี่ก็ปราบลูกน้ำยุงลายอย่างเดียวค่ะ
เก่งมากเลยครับ
ปราบอย่างเดียวค่ะคว่ำน้ำคว่ำองค์ค่ะ
ครบองค์เลยนะอสมเราตอนนี้มีกี่คนครับ
ตอนนี้มี34บ่34คน
วันนี้มาครบทีมเลยใช่ไหม
ครบทีมเลยค่ะ
เราจะไปที่ไหนกันบ้างครับวันนี้ครับ
วันนี้เหรอคะก็เริ่มจากศาลาแดงค่ะทั้งหมู่บ้านเลยค่ะทั้งหมู่บ้าน
พร้อมไหมวันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมมากค่ะ
ตามผู้ใหญ่ไปนะครับตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดตามผู้ใหญ่พิรมไปครับ ขนาดผู้ใหญ่บ้านยังนำทีมมาเลยเราเป็นพระอยู่ในวัดอยู่ในชุมชนเราก็ต้องมาช่วยกันนะ
หยอดทรายจ้ารณรงค์วันนี้
อันนี้จะเป็นวงรถยนต์ใช่ไหม เป็นวงรถยนต์ใช่ไหม
จ้าวงรถยนต์
เราตรวจทุกจุดเลยนะครับ
ใส่ใจว่ะ